สวัสดีค่ะลูกดวงของแม่หมอลิน วันนี้แม่หมอจะมาเล่าเรื่องคนของลูกดวงกับมือที่สามนะคะ ช่วงนี้เหมือนเขามีปัญหากันค่ะ มือที่สามเขาเหมือนเขารักคนของคุณมากเลยนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากวางแผน ในการใช้ชีวิตคู่กับคนของคุณ อยากหันหน้าเข้ามาคุยกันให้มันรู้เรื่อง วางแผนอนาคตด้วยกันให้มันดีๆ คนของคุณก็ทำหลายอย่างเหลือเกิน เป็นเป็นคนเหมือน มีอะไรทำตลอดไม่ค่อยอยู่กับที่ค่ะ ใครก็เป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่านะคะ เขาอาจจะคุยกับมือที่สามแล้วเขาก็มีคุยกับคนอื่น หรือเขาไม่ได้ใส่ใจมือที่สามอย่างที่เคยจีบกันใหม่ๆ ไม่ได้รักไม่ได้รู้สึกรักเหมือนกันใหม่ๆ คนของคุณอาจจะ ไม่ได้อยากได้เขาแล้ว คิดถึงเรื่องอื่นแทน คิดหรือถึงเรื่องที่เคยทำกับคุณแทนหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้อยากอยู่บ้านหลังนี้กับเขาแล้ว ไม่ได้อยากอยู่ที่ที่ตรงนี้กับเขาแล้ว เขาอยากได้มือที่สามอยากได้คนคนนี้กลับมาให้เป็นเหมือนเดิมเหมือนวันแรกนะคะ เป็นคนที่เขาเคยรักเคยถนอม เป็นคนที่เขาคิดว่าคนของคุณมีแต่เขา แต่ตอนนี้เหมือนมีปัญหานะคะ เลิกกันไปแล้วนะคะ แล้วก็คนของคุณก็เหมือน มีความสุขดียิ้มแย้มสดใส ไม่ได้ไม่ได้ง้อเขาเท่าไหร่ คนคนนี้รักคนของคุณมากเลยนะคะ อยากให้เขาเป็นโลกทั้งใบเลย แต่คนของคุณน่ะ ชอบอิสระ อยากเดินออกมาแล้ว เขาคิดถึงคนของคุณมากเลยนะคะ แต่คนของคุณนี่แบบรู้สึกเบื่อ รู้สึกไม่ได้อยากได้ อยากเดินออกมาแล้วมีปัญหากันตลอด เขาทะเลาะกันนะคะ แล้วก็ คนของคุณก็อยากตัดจบกับเขาค่ะ เดี๋ยวขอดูไพ่ปิดนะคะ แต่ไพ่มันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับคุณนะเนาะ มันน่าจะเป็นปัญหาของเขาสองคนนะคะ เป็นกรรมของเขาแล้วล่ะค่ะ ขอดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ว่าคนของคุณตอนนี้คิดยังไงกับมือที่สามนะคะ คนของคุณก็อยากแบบเรียนรู้ไปก่อน ไม่ได้อยากรีบร้อนอะไรตัดสินใจจะเอาเป็นคู่ครองนะคะ เพราะเขาอยากมีเงินก่อนนะคะ แล้วก็คนของคุณได้ไปยินได้ยินอะไรมา เกี่ยวกับมือที่สามนี้นะคะ คุณได้ไปบอกอะไรเขาไหม <laughs> คุณได้ไปเผลอพูดอะไรให้เขาทะเลาะกัน หรือว่าเขาได้ยินอะไรมาเนี่ยแหละเกี่ยวกับเรื่องคนนี้นะคะ ตื่นรู้แล้วเออมือที่สามเนี่ยอาจจะไม่ได้มาดี ไปได้ยินอะไรสักอย่างนะ คนของคุณได้ยินอะไรสักอย่าง อยากเปลี่ยนตัวเอง อยากแก้ไขอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ ไม่ได้อยากได้คนนี้แล้วนะคะ คนของคุณไม่ได้อยากได้คนนี้แล้วนะคะ เดินออกมาแล้วค่ะ คุณต้องไป คุณต้องไปมีใครบางคนเผลอไปบอกอะไรเขานะเนี่ยนะ รู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับมือที่สามเขาไม่ได้ไว้ใจมือที่สามเนี่ย แล้วก็เริ่มคิดละว่าเออฉันมาถูกทางไหม เริ่มคิดได้นะว่าที่คนที่ไปเลือกเนี่ยไม่ไม่ใช่คนดีไม่ใช่อะไรเลย The High Priestess รู้แล้วนะคะจับไตได้แล้วนะคะโง่เองค่ะไปเลือก หมอว่าไม่ใช่เรื่องดีเลยนะคะเหมือนถ้าทำงานร่วมกันก็เหนื่อยเกินไม่ได้มีความสุขค่ะ นึกว่าจะดีแต่หนักกว่าเดิมเบื่อแล้วค่ะเบื่อแล้วไม่อยากได้แล้วคิดถึงคนอื่นคิดถึงอย่างอื่นไม่น่าเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม อยากได้เงิน <laughs> อยากหาเงินมากกว่า นะคะก็กลายเป็นเอาเป็นว่า มีปัญหา มีปัญหานะคะ เริ่มไม่โอเคกับมือที่สามนะคะไม่ค่อยลงรอยแล้วนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเป็นเรื่องที่ดีที่เราได้ยินอ่าเลิกแล้วค่ะเลิกแล้วนะคะ เข้าไปกันไม่รอดนะคะเพราะว่าเขาเข้าหากันด้วยความไม่บริสุทธิ์ใจนะคะแล้วก็ อาจจะมีการไปได้ยินอะไรบางอย่าง คุณหรือคนอื่นมีการไปบอกคนของคุณนะคะเกี่ยวกับคนคนนี้ซึ่งเขาได้รับรู้นะคะว่าคนคนนี้ไม่ได้จริงใจนะคะแล้วก็ แยกทางกันแล้วคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้แต่ว่าเขามีปัญหานะคะเขาเลิกกันแล้วค่ะอันนี้เขาเลิกกันแล้วแน่นอนนะคะไพ่อันนี้ก็ขึ้นมาเหมือนกันแต่เมื่อที่สามรักคนของคุณมากนะคะแต่เขาอยู่กันไม่รอดอะค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้เข้าหากันด้วยความจริงใจค่ะ คนของคุณเนี่ยพยายามออกเต็มที่นะคะก็กรรมใครกรรมมันแต่กรรมเขาเขาก็ได้รับแล้วนะคะแม่หมอไปแล้วนะคะ